สวัสดีครับพี่แสตมป์นะครับวันนี้พี่ก็พาน้องมาเที่ยวที่ตลาดนัดสำเพ็งนะวันนี้พี่ก็จะพาน้องมาเที่ยวร้านอยู่ร้านหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นร้านที่พี่มาหลายครั้งแล้วแหละแต่ก็เป็นครั้งแรกที่พี่ได้มีโอกาสมาถ่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาไงปกติพี่จะไปเสาร์อาทิตย์แล้วคนมันเยอะมากๆพี่เลยไม่สามารถถ่ายทำได้วันนี้เลยพาน้องไปนะครับก็คือร้านชวานะครับก็เดี๋ยวเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วไปเที่ยวด้วยกันดีกว่านะจ๊ะเด็กๆโอเคฮะไปดีกว่า ผิดทางฮะผิดทาง
쉽게 즐기는 가벼움일 뿐이라도.
โอเคฮะช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วเนาะพี่ก็มาเจอ item อย่างหนึ่งนี่มันสั่นได้เดี๋ยวพี่ลองใส่ให้ดูนะ อ๋อดูแบบช่วงนี้ของคริสต์มาสเยอะมากๆเลยนะ
230 บาท
เนื่องจากช่วงนี้เป็นเทศกาลแบบใกล้ปีใหม่นะครับนั้นของที่สำเพ็งจะมีแบบสินค้าเกี่ยวกับ celebration เยอะมากๆเลยนะฮะเยอะจริงๆนะวันนี้ โอเคครับผมตอนนี้พี่ก็อยู่ที่ร้านชวาแล้วนะก็เป็นครั้งแรกที่พี่ได้มีโอกาสได้มาถ่ายที่ร้านนะครับเพราะว่าพี่เคยมาหลายครั้งแล้วประมาณ 3-4 ครั้งพี่มาช่วงเสาร์อาทิตย์ไงแล้วก็น้องๆที่ร้านนี่คนจะเยอะมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่พี่ได้มีโอกาสได้มาบุกตะลุยที่ร้านชวาเป็นครั้งแรกนะครับคนไหนอยากไปดูว่าในร้านมีอะไรบ้างตามพี่มาเลยนะฮะ โอเคครับตอนนี้พี่ก็มาดูสะดุดตาสะดุดใจก็ไอ้ตรงนี้มากเลยนะฮะพี่เพิ่งสะดุดมาเห็นน้องๆบอกว่าเล่นกันแล้วสนุกมากๆบอกพี่ตามลองมาเล่นเดี๋ยวหลังพี่จะลองเล่นให้ดูนะฮะตอนนี้พี่มีพัตตี้พี่ยังไม่ได้รีวิวเลยอ่ะดินญี่ปุ่นสีขาวอ๋อเป็นดินญี่ปุ่น Kinder Joy เป็นไข่มันเป็นขนมถ้าจำไม่ผิดเรียกว่าอะไรตกแต่งซอสแต่งหน้าพวกสกุชชี่หรือหน้าของตกแต่งอะไรเนี่ยน้องๆก็สามารถเอาซอสพวกนี้ไปราดโรยเหมือนเป็นซอส ที่เคยเห็นซอสสตรอเบอรี่มันหลายๆเยอะๆมาประมาณนั่นแหละพี่พูดไม่ถูกนะคือเมื่อก่อนพี่เคยแต่งเคสมือถือนะฮะแล้วก็ใช้ของพวกนี้เอาไว้แปะข้างหลังมือเคสมือถือก็ได้หรือว่าแต่งพวกสมุดปก DIY อะไรอย่างเงี้ยถ้าน้องชอบพวกงาน DIY น้องก็สามารถมาดูได้เพราะที่นี่มีเยอะมากๆเลยนะครับมาทุกร้านพี่ต้องรีวิวแต่กล้วยเนี่ย นี่น้องดูอ่ะมันคืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นสายไหมนะฮะเป็นสายไหมสายไหมว่าแล้วพี่ก็มาสะดุดใจอยู่ที่หนึ่งนะครับก็เป็นสกุชชี่ที่เขาเรียกว่าเนี่ยเห็นเขียนว่าไส้ไหลหนอนอะอยากรู้มันคืออะไรเดี๋ยวพี่ขอตัวไปอีก มันไหลยังไงอ่ะมันแข็งแข็งอ่ะลองบี มันไม่ค่อยจะ <laughs> ปลื้มปิติสักเท่าไหร่นะ <laughs> รู้สึกกลัวขึ้นมาเลยดูดิ เอ้ยขนลุกขนลุกพี่ไม่ค่อยอยากได้จัง ขนมปังหนอนพี่ตามหาอยู่เหมือนมันจะมีชิ้นใหญ่ๆด้วยนะครับแต่ชิ้นใหญ่ๆเหมือนจะหาไม่ค่อยได้แล้วอะมันจะมีเหมือนชิ้นแบบเท่าบ้องข้าวหลามอะไรเงี้ย แองจี้ เป็นน่าจะเป็นแบบอ้าวอารมณ์เป็นแบบเป็น character ของพวก fruit นะครับเนี่ยเนาะมันจะมีหลาย character มากเลยนี่กระดุด อันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ ภาษาญี่ปุ่นอ๋อมันน่าถ้าฉันถือไปเรียนนะรับรองฉันเกิดที่สุดในมหาลัย ลืมไปเรียนจบแล้ว shelf นะครับที่เป็นพวกของมินินะครับในของแบบ shelf ต่างๆที่มีทั้งซาริโอด้วยมีหลายๆแบรนด์อ่ะคาปิก็มีเยอะมากๆเลยนะฮะหลังๆนี้มีความรู้สึกว่าพี่แบบเฮ้ยแกของเล็กมันก็ดีเว้ยดีจริงๆตอนนี้พี่ก็เริ่มพยายามสะสมของเล็กขึ้นนะเพราะว่าด้วยกระเป๋าสตางค์ที่เริ่มแฟบนะฮะก็เริ่มมาสะสมในแบรนด์ที่ค่อนข้างจะ size medium บ้างเลยนะเริ่มของใหญ่ก็ถ้าราคาไม่แพงมากก็จะพยายามเก็บให้หมดนะฮะเพื่อน้องๆเลยทีเดียวนะครับกล้วยนะฮะกล้วยนะฮะส่วนของโมจิซิลวันนี้พี่ก็ไม่ค่อยจะรู้จักนะว่าเขาเรียกโมจิซิลหรือเปล่าเนาะน่าจะอย่างนั้นแหละ แคคเกอร์หักแคคเกอร์หักนี่อยากเห็นมานาน กึกกึกอะไรเงี้ย พี่มาดูร้านชวาทีไรพี่ก็จะมาชอบอยู่ตรง shelf นี้นะครับแล้วก็จะมายืนดูว่าเอ๊ะจะเอาอะไรดีวะโอเคฮะตอนนี้พี่ก็เดี๋ยวเรามาทำการช้อปปิ้งกันดีกว่าตอนนี้พี่แค่คิดเงินอยู่นะก็ถ้าใครอยากรู้ว่าพี่ได้อะไรไปจากร้านชวาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวพี่จะทำการรีวิวต่อจากคลิปนี้เลยนะโอเคฮะตอนนี้พี่ก็ทำการช้อปปิ้งนะฮะก็ตามงบประมาณเนาะเพราะว่าช่วงนี้คุณแม่ยังไม่ถูกหวยนะวันนี้หวยออกถ้าแม่ถูกก็ได้มีโอกาสมาเปย์ใหม่นะครับน้องๆก็สำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาจากร้านชวาไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในถุงนี้พี่ได้อะไรมานะครับเดี๋ยวพี่จะไปรีวิวในรถนะครับว่าวันนี้ได้อะไรมาจากร้านชวาเนาะสำหรับวันนี้ไปละเด้อแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะฮะไปครับผมวันนี้พี่ก็จะมารีวิวนะครับสกุชชี่ที่พี่ได้จากร้านชวานะครับก็ซื้อมาถุงประมาณนี้นะฮะก็มาดูดีกว่าว่าชิ้นแรกเป็นอะไรนะครับผมชิ้นแรกได้แก่นี่เลยแน่ๆพี่ได้เป็น Hello Kitty มานะครับนี่เป็นรุ่นห่วงยางนะใครมีบ้างเอ่ยตัวนี้นะฮะพี่อยากได้คิตตี้มานานช่วงหลังๆมาเริ่มสะสมคิตตี้แล้วนะอันต่อไปนะฮะก็จะเป็นนี่เลยที่พี่ได้มานะครับก็เจ้าแทงเกอร์นะครับนี่ได้มาแล้วนะฮะพี่เริ่มสะสมตัวนี้ยังเป็นรุ่นของมินิที่ออกมาใหม่นะครับผมน้องๆใครที่อยากได้ก็แบบ รีบๆสะสมเนาะก่อนจะหมดนะครับโอเคฮะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่พี่ได้มาในวันนี้แล้วไปเที่ยวร้านชวามานะครับยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย